สวัสดีครับตินะครับ จะมาพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจของซีรีส์ เอ็ม ซี ยู ซึ่งจะฉายในปี สองพันยี่สิบห้า ให้ผู้ชมฟังกันต่อนะครับ คราวนี้เป็นเรื่อง Wonder Man มันดูแลโดย Destin Daniel Cretton ผู้เคยกำกับภาพยนตร์เรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings และได้กำกับหนัง Spider-Man ภาค สี่ ฉบับทอมฮอลแลนด์ด้วย ส่วนใน Wonder Man เขาดูแลงานร่วมกับ Andrew Grace ผู้เขียนบทซีรีส์แนวตลกสืบสวนเรื่อง Brooklyn Nine-Nine มันผลิตโดย Marvel Television ร่วมกับค่าย Family Owned ของ Destin Cretton เอง และ Onyx Collective ในเครือ Disney ดำเนินเรื่องอยู่ในเฟสที่ หก ของ เอ็ม ซี ยู มีทั้งหมด สิบ ตอน กำหนดฉายทางช่อง Disney Plus เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า ภายใต้ชื่อ Marvel Spotlight นับเป็นซีรีส์เรื่องที่ สอง ในรายการนี้ ต่อจากเรื่อง Echo ซึ่งเน้นทำซีรีส์ที่มีเรื่องราวเป็นอิสระแบบสมเหตุสมผล และเน้นการเล่าที่ตัวละครหลัก กำกับ สอง ตอนแรกโดย Destin Cretton ส่วนตอนที่เหลือกำกับโดย Stella Meghie จากหนังเรื่อง Everything Everything James Ponsoldt จากหนังเรื่อง The Circle และ Tiffany Johnson จากหนังเรื่อง The Beauty of Blackness เรื่องนี้มีผู้กำกับหนังหลายคนเลยนะครับ น่าจะเป็นเพราะเนื้อหานำเสนอมุมมองของซูเปอร์ฮีโร่ที่มีต่ออุตสาหกรรมบันเทิง โดยเน้นที่พวกสตันท์แมนกับนักแสดง ซึ่งพยายามสร้างชื่อเสียงในฮอลลีวูด ในขณะที่เควินไฟกี้เผยว่า เรื่องนี้จะให้ความรู้สึกแปลกใหม่มาก มันจะไม่เหมือนสิ่งที่ผู้ชมเคยเห็นมาก่อนใน เอ็ม ซี ยู และแตกต่างจากเรื่องอื่นอย่างสิ้นเชิง ซึ่งมีทั้งความตลกและความสยองขวัญ นำแสดงโดย ยาย่าอับดุลมาทีนที่ สอง เกิดราศีกรกฎ ปี หนึ่งเก้าแปดหก รับบทเป็นไซมอนวิลเลียมส์ หรือ Wonder Man ซึ่งในเรื่องนี้เขาเป็นนักแสดงและสตันท์แมนผู้มีพลังพิเศษ ที่เข้าร่วมออดิชั่นเพื่อรับบทนำในซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ทางโทรทัศน์ ตาม comics Wonder Man เปิดตัวเป็นวายร้าย เมื่อ Williams Innovations บริษัทของพ่อเขาขาดทุนอย่างหนัก เนื่องจากการแข่งขันกับ Stark Industry ทำให้เขายอมรับข้อเสนอจากแบเรนซีโมในการเป็นหนูทดลอง จนร่างกายเปลี่ยนเป็นพลังงานไอออน เพื่อแก้แค้นโทนี่สตาร์กกับทีม Avengers หากทำตาม comics เขาจะเป็นตัวละคร เอ็ม ซี ยู คนล่าสุด ที่เคียดแค้นโทนี่สตาร์กต่อจากโอบาเดอาสเตน วิบแลช อัลดริชคิเลียน เดอะวัลเชอร์ และมิสเตริโอ หลังจากที่เขาตายไป อัลทรอนจึงนำคลื่นสมองของเขา มาดัดแปลงเป็นระบบประมวลผลให้วิชั่น และเกิดเรื่องราวมากมาย จนเขาฟื้นคืนชีพกลับมา เขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนมาอยู่ฝ่ายซูเปอร์ฮีโร่ด้วยการเข้าร่วมทีม The West Coast Avengers นอกจากนั้นเขายังผันตัวไปเป็นนักแสดงสตันท์ในวงการฮอลลีวูดอีกด้วย เขาเคยคบหาดูใจกับวันด้าในช่วงที่วิชั่นกลายเป็นไวท์วิชั่น แต่วันด้าขอเลิกกับเขาเพื่อกลับไปหาวิชั่นอีกครั้ง เขาจึงหันไปคบกับแคโรลเดนเวอร์สแทน ในตอนที่เข้าร่วมทีม The Mighty Avengers แต่แยกทางกันในเวลาต่อมา ซึ่งในประเด็นนี้ผมเดาว่า Marvel Studios ไม่น่าเล่าความรักระหว่างวันด้ากับ Wonder Man ใน เอ็ม ซี ยู นะครับ เพราะคลื่นสมองของวิชั่นในหนัง ถูกดัดแปลงมาจาก เอ ไอ ชื่อ Jarvis ของโทนี่สตาร์กแล้วทำให้ทั้งคู่ไม่มีความเชื่อมโยงกันใน เอ็ม ซี ยู แต่ผมว่าความรักระหว่างเขากับแคโรลอาจเกิดขึ้นในฉบับคนแสดงได้ เนื่องจากพลังของทั้งคู่คล้ายกัน ตาม comics ร่างกายของ Wonder Man ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานไอออนทำให้ไม่มีเลือดอยู่ในร่างกาย ไม่ต้องการออกซิเจนในการหายใจ ไม่จำเป็นต้องกินอาหารหรือดื่มน้ำ ไม่หลับไม่นอน ไม่แก่ไม่ตาย แต่สืบพันธุ์ไม่ได้ เขาจึงไม่ถูกนับเป็นสิ่งมีชีวิต ขนาดซิมบิโอตยังรวมร่างกับเขาไม่ได้เลย แต่โลกจากทีม X-Men ยังดูดพลังของเขาได้ เพราะร่างกายของเขาเป็นพลังงาน ความสามารถโดยรวมคล้ายแคปเทนมาร์เวลคือมีพลังกับความเร็วเหนือมนุษย์ บินบนท้องฟ้าหรือในอวกาศ ยิงพลังงานไอออนออกมาจากมือกับตาได้ แต่เขายังสร้างโล่พลังงาน เปลี่ยนรูปร่างได้เหมือนพวกสกาลย่อส่วนหรือขยายร่างกายได้เหมือนแอนท์แมน และยัง teleport ไปที่อื่นได้ด้วย พลังโกงขนาดนี้ เขาเลยมีจุดอ่อนหลายอย่าง เช่นแพ้รูปแบบการโจมตีที่มีผลต่อพลังงาน โดยเฉพาะแอนไอออนิก หรือประจุไฟฟ้าลบ ที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับไอออน ซึ่งเป็นประจุบวก และยังมีอาการทางจิต คุ้มดีคุ้มร้าย เดี๋ยวเป็นมิตร เดี๋ยวเป็นศัตรูกับพวกซูเปอร์ฮีโร่ทำให้เขาขอออกจากทีมอยู่หลายครั้ง นักแสดงคนต่อมาคือดิมิเทรียส โกรส เกิดราศีมีน ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง รับบทเป็นเอริก วิลเลียมส์ หรือกรีมริปเปอร์ ที่แปลว่ามัจจุราช เขาเป็นพี่ชายของไซมอน แต่อยู่ฝั่งวายร้ายเต็มตัว ตอนแรกไม่มีพลังเหนือมนุษย์ เลยใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมเครื่องกล สร้างอาวุธขึ้นมา แต่หลังจากที่เขาตายแล้วฟื้น ทำให้เขาได้รับพลังลึกลับบางอย่าง ที่ทำให้เขาฟื้นคืนวิญญาณและร่างกายของคนตายได้ รวมถึงการใช้เวทมนต์บางประเภท เช่นการ teleport การเรียกปีศาจ การสร้างภาพลวงตา และมีญาณหยั่งรู้ แต่มีจุดอ่อนคล้ายกับน้องชาย นั่นคือความไม่มั่นคงทางจิตใจ ชอบหมกมุ่นอยู่กับความคิดแง่ลบ หลอกตัวเอง และมีความอคติแบบไร้เหตุผล ด้วยพลังที่ดูเหนือมนุษย์มากเกินไป ทำให้ผมเชื่อว่าทีมเขียนบทของ Marvel Studios ต้องกดพลังของพี่น้องคู่นี้ให้ต่ำกว่าใน comics แน่นอน คนต่อมาคือ เอ็ด แฮร์ริส เกิดราศีธนู ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ รับบทเป็นนีล ซาโลยาน นายหน้านักแสดงของไซมอน เบน คิงส์ลีย์ เกิดราศีมกราปี หนึ่งเก้าสี่สาม กลับมารับบทเป็นเทรเวอร์ สแกทเทอรีส่วนไบรอน บาวเวอร์ส จอร์จ แกด และลอเรน เกรเซีย ยังไม่มีการเปิดเผยบทบาท นอกจากนั้นยังมีข่าวลือว่า เอแวน พีเตอร์ส จะกลับมารับบทเป็นลาฟ โบเนอร์ ในเรื่องนี้ด้วย ดูจากรายชื่อนักแสดงแล้ว มันน่าจะเน้นที่ความตลกเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนทีมเขียนบทได้แก่ คีรา เทริส จากซีรีส์เรื่อง Killing It เล่าเรื่องเสียดสีชนชั้นทางสังคม ระบบทุนนิยม และ American Dream แมดเดลีน วอเตอร์ จากซีรีส์เรื่อง Brooklyn Nine-Nine แนวตลกสืบสวน พอล เวลช์ จากซีรีส์เรื่อง Crazy Ex-Girlfriend อานายัต ฟาคลาย จากซีรีส์เรื่อง Orphan Black Echoes แนวไซไฟระทึกขวัญ ซีค นิโคสัน จากซีรีส์เรื่อง เอ พี Bio เล่าเรื่องของอดีตศาสตราจารย์ด้านปรัชญา ที่ใช้ลูกศิษย์เอาคืนคนที่เคยแกล้งเขา โรฮา กาชติลี กับจูเลีย เลอร์แมน จากซีรีส์เรื่อง มิสเตอร์ คอแมน เล่าชีวิตอันวุ่นวายในโรงเรียนของครูคนหนึ่ง ดูจากผลงานที่ผ่านมาของทีมเขียนบทแล้ว ยิ่งตอกย้ำว่าเรื่องนี้ น่าจะเน้นที่ความตลกนะครับ ดังนั้นใครที่คิดว่ามันจะเน้นฉากแอคชั่นที่ดุดันสะใจ อาจผิดหวังได้ มีเท่านี้แหละครับ ส่วนใครอยากดูข้อมูลที่น่าสนใจของซีรีส์ เอ็ม ซี ยู เรื่องอื่น ผมได้ให้ลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วนะครับ สวัสดีครับ